เรียบร้อยนะครับ เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่ หมูใหญ่จะกลางครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับ เต็มเต็มข้อแล้วครับ เต็มขาเลยครับตัวนี้ มาดุมากครับตัวนี้ สุดยอดครับหมูใหญ่ เดี๋ยวให้ดูหมายครับ หมายเป็นหมายบ่อปลาครับ เสียงใหญ่ ที่แรกมาก่ออยู่ตรงนี้ครับ หมูใหญ่ขันแล้วบินมาก่ออยู่ตรงนี้ครับ แล้วบินมา ฝั่งนี้อีกทีนึงครับ หมูใหญ่ คูแป๊บหนึ่งมาตรงนี้แล้วครับ มาเกาะต้นนี้ โดดไปโดดมาบนนี้ครับกว่าจะลงได้ สุดยอดครับหมูใหญ่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับ